ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน รวยถล่มทรัพย์ห้าราศี เปิดช่องทางรวย มีรายได้มหาศาล จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกัน ดวงการงาน การงานดี สำหรับโครงการใหญ่จะมีการลงทุน หรือได้รับทำโปรเจกต์บิ๊กๆควรจัดกระจายงานให้ดี และจะทำให้คุณมีประสิทธิภาพ ยิ่งรับงานเยอะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงที่ทำคะแนน คุณจะมีโอกาสที่จะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านมีตำแหน่งที่สูงขึ้น ด้านการเงิน ยิ่งงานเยอะ รายได้ก็เยอะตามมา เหมาะสำหรับช่วงปั๊มเงินเป็นช่วงที่อู้ฟู่ คนมีวิชาชำนาญเฉพาะตัวจะยิ่งทำเงินได้ดี และมีโอกาสหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ใครที่แข่งขันจะได้รับชัยชนะ ด้านความรัก คนโสด ช่วงนี้จะมีคนเข้ามา ส่วนคนมีคู่ ไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง เป็นช่วงที่พัฒนาความสัมพันธ์ สอง ราศีเมถุน ดวงการงานดี งานราบรื่น ได้รับความนับถือ ได้งาน ได้ออเดอร์ หรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้ช่องทางทำเงินเพิ่มมากขึ้น บางคนได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น มีมิตรช่วยเหลือ งานต่างประเทศจะดี อาจจะพบกับความกังวลบ้าง แต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือ และให้คำปรึกษาดี ด้านการเงินมุ่งหาเงิน เก็บเงิน ใช้เงินอย่างประหยัด บอกเลยว่าหลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป คุณจะมีโอกาสได้โชครับก้อนใหญ่ จะมีเงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เป็นช่วงที่ยิ่งจับ ยิ่งได้เงิน ยิ่งขยัน ยิ่งรวย ด้านความรัก คนโสด มีเสน่ห์ มีรักเข้ามาให้คุณว้าวุ่น ระวังรถไฟชนกัน ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะต้องเติมความหวานให้กันบ้าง สาม ราศีกรกฎ ดวงการงานดีในแง่ของโอกาส ทั้งใกล้ไกลเป็นช่วงเตรียมการวางแผนลงมือ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว เหนื่อยหน่อยแต่ทำเงินดี คุณจะสามารถสร้างเม็ดเงินได้ดีถึงดีมาก เหมาะสำหรับเรียนรู้และเพิ่มศักยภาพ การเงินช่วงนี้ถือว่าเงินดี เงินพุ่ง ได้เงินจากงาน มีโอกาสแจ่มๆใหม่ๆเข้ามา คุณจะมีไฟในการหาเงินมากยิ่งขึ้น รายจ่ายเริ่มลดน้อยลง จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล อุปสรรคของคุณจะลดน้อยลง ช่วงนี้การเงินเด่น ด้านความรัก คนโสด รักดี พบเนื้อคู่ หรือจะพบรักกับคนที่มีฐานะดี ส่วนคนมีคู่นั้น คู่รักดูแลเป็นอย่างดี สี่ ราศีสิงห์ ดวงการงานดีในแง่ของการมีข้อเสนอ มีงาน มีผลประโยชน์เข้ามา ควรเลือกงานที่ดีและลงมือเลย ก่อนที่โอกาสจะผ่านไป อาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีงานเข้าล้นมือ แก้ไขโดยการบริหารจัดการงาน หากใครทำไม่ทัน อาจจะต้องแบ่งงาน แบ่งเวลาให้ดี แล้วผลสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดวงการเงิน การเงินดี คุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสรับทรัพย์มากขึ้น ถือว่ามีความสำเร็จในระยะยาว สามารถสะสมเงินก้อนโตได้เลย อยากได้อะไรก็ได้ ถือว่าการเงินไม่มีปัญหาสำหรับชาวราศีนี้ ส่วนด้านความรัก คนโสด อยากมีรักอาจจะต้องขยันจีบ เพราะช่วงนี้เสน่ห์แรง ส่วนคนมีคู่ ปัญหาของคุณจะได้รับการคืนดี แถมมีเกณฑ์ได้บุตรหลาน สุดท้ายนี้ ราศีมีน ดวงการงานดี มีโชคดีเข้ามา จะได้งานใหม่ มีโอกาสใหม่ โชคงานจะมีมาแบบฟุกๆ การทำงานหรือการสอบ หรือจะทำอะไร ก็จะได้รับโอกาส ได้รับความช่วยเหลือที่ดี เกิดความสำเร็จ ของขวัญหรือสิ่งที่คุณอยากได้ จะมีมาได้อย่างแน่นอน ยิ่งขยัน ยิ่งต่อยอด ยิ่งมีโอกาสใหม่ๆขึ้น ด้านการเงินเป็นช่วงที่กำลังมือขึ้น คุณเก่งงานไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็มีรายได้ดี ประสบความสำเร็จ เหมาะกับการรีบปั๊มเงิน หากมีปัญหาทางด้านการเงิน จะได้รับการแก้ไข ถ้าคุณไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จะมีฐานะทางการเงินถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว ด้านความรัก คนโสด พบรักกับคนที่ทำงาน ส่วนคนมีคู่ มีเกณฑ์ที่คู่รักนี้จะหวานชื่น พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ